รับซื้อรถให้ราคาสูงที่สุดนะครับ รับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะ รถเข้าใหม่แทบทุกวันนะครับผม ให้ราคาสูงจริงนะฮะ อย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike นะครับ รับรองจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะยิ่งสวยเรายิ่งให้ราคาสูง โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้น ไม่ต้องรออนุมัติใดๆทั้งสิ้น และมีทีมงานไปรับรถถึงหน้าบ้าน ไม่ว่าคุณจะอยู่3จังหวัดชายแดนใต้หรือจังหวัดอะไรก็แล้วแต่นะฮะ เราไปรับซื้อถึงหน้าบ้านโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นเลยนะครับผมไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ add ไลน์ @w635 หรือสแกน QR code มาได้เลย @w635 นะครับผม โอเคครับผม ไปชมรถที่น่าสนใจกันดีกว่านะฮะ automatic สายประหยัดนะครับผมตัวนี้เป็น GT 125 จากทาง Yamaha นะครับผมตัวนี้ล้อแม็กขอบ 14 แล้วนะคุณผู้ชมนี่นะฮะเป็นล้อแม็กเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตัวนี้นะครับผมมันพัฒนามาจาก Mio 125 คันนี้วิ่งมาแค่ 5,000 โลเท่านั้นนะครับและมี book service ตอน 4,000 โลมาแล้วด้วยนะครับมาถึงที่ร้านเรานะฮะเราก็ถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายให้เหมือนเดิมนะครับผมคันนี้สภาพ 85% ถึง 90% สภาพสดสภาพใหม่ปี 2022 มีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างเล็กน้อย เช่นรอยขีดข่วนพวกนี้นะฮะนี่เวลาไปจอดตามห้างสรรพสินค้านะครับจะโดนได้บ้างเป็นธรรมดานะโดยเฉพาะทางฝั่งขวานะฝั่งขวานี่เป็นฝั่งที่แบบว่าคนมาจอดด้านขวาของตัวรถเราแล้วก็จะพิงมาด้านซ้ายนะฮะก็คือรถของเรานั่นเองนะครับผมเนี่ยก็จะมีแบบเนี่ยปะปายนะครับเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยไปจอดตามห้างสรรพสินค้าบ่อยนั่นเองครับคุณผู้ชมครับก็จะมีริ้วรอยตามการใช้งานนะฮะปะปายทั่วไปแต่ราคาพิเศษแน่นอนราคาถูกราคาเร้าใจแน่นอนนะฮะตัวไฟหน้าเนี่ยนะครับผมจะเป็น LED เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมเป็นเครื่องบล็อกเดียวกับ Cubic นะครับผมเครื่องบล็อกเดียวกับ Cubic Grand Filano อะไรประมาณนี้นะครับ125 cc แข็งเครื่องสวยใสนี่นะฮะยางนะครับผมดอกยางเหลือเยอะๆทะเบียนกรุงเทพโช้คไม่มีรั่วซึมนะครับผมมาดูด้านหลังด้านในกันบ้างเห็นไหมฮะนี่มีขี้ฝุ่นเท่านั้นเองนะครับผมสภาพรถโดยรวมถือว่าใช้ได้ชุดสีสวยมีริ้วรอยตามการใช้งานตะขอแขวนแกงมีมาให้นะฮะกุญแจ1ดอกบิดเปิดเบาะง่ายๆนะครับเล่มพร้อมชุดโอนครบคู่มือมี book service มีอยู่ในนี้อุปกรณ์เครื่องมืออยู่ตรงนี้เลขเครื่องเลขโค้งตรงทั้งหมดตรวจเช็คมาให้เรียบร้อยนะครับเบาะเบอะไม่มีขาดตัวนี้รองรับน้ำมัน E20 91 95 และโซฮอลเป็นหัวฉีดนะครับผมประหยัดน้ำมันมากๆอ่ะประหยัดระดับไหนนะครับผมก็ประหยัดในพิกัด 125 ต้องเข้าใจก่อนไม่เหมือน 110 นะประหยัดกว่าอยู่แล้วนะครับก็อาจจะได้อัตราบริโภคน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 40 โลลิตรบวกลบแล้วแต่ข้อมือของคุณนั่นเองนะครับตัวนี้พัฒนามาจาก Mio 125i เนี่ยพัฒนาอะไรบ้างอันดับแรกรูปโฉมทั้งหมดเนี่ยถูกเปลี่ยนใหม่หมดเลยไฟหน้าใส่ LED มาให้ซึ่งมันจะทำให้ตอนกลางคืนเนี่ยคุณมองเห็นถนนมองเห็น ทัศนียภาพได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับมากกว่าไฟฮาโลเจนนะฮะประมาณนี้ส่วนยางนะครับผมส่วนพิกัดแม็กกับยางเนี่ยจะให้มาขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับเพิ่มไซส์นะฮะคือตัว Mio 125เนี่ยคุณจะสังเกตได้ว่าล้อของเขาเนี่ยจะค่อนข้างบางนะครับผมมันประหยัดน้ำมันจริงนะครับผมแต่เทคโนโลยีเก่ามันก็ประหยัดไม่สู้ตัวนี้นะฮะและตัวนี้พอหน้ายางมันกว้างมากยิ่งขึ้นเนี่ยมันได้อีกเรื่องหนึ่งขึ้นมานะครับนั่นคือการยึดเกาะถนนที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมตัวนี้นะครับถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายให้เรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องสดเครื่องใหม่ไปดูเครื่องกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะจับถ้อยเสียให้ดูนะครับเครื่องเย็นๆนะฮะรอยก็มีบ้างตามการใช้งานทั่วไปนะฮะเป็นธรรมดาของรถมือ2แต่ถ้าใครหาไว้ใช้งานเนี่ยเราได้รถปีสดปีใหม่อย่างปี 2022 เนี่ยคันนี้คุณไม่ควรพลาดนะครับผมนี่เดี๋ยวมาสตาร์ทกันดีกว่านะฮะว่าเป็นไงกันบ้าง นี่ฮะเครื่องดีเลยนะครับผมทีเดียวติดไม่ต้องบีบคันเร่งช่วยใดๆทั้งสิ้นไปดูกันมีควันขาวไหม ควันขาวไม่มีนี่ฮะแล้วดูนะฮะ เสียงเครื่องนะฮะ เห็นไหมครับนิ่มๆเลยไม่มีเสียงแปลกปลอมเลยนะครับระบบไฟนี่หน้าปัดใช้งานได้นะครับไฟเลี้ยว เนี่ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา มาดูตัวจริงกันดีกว่า ไฟสูงไฟต่ำติดครบนะครับมีไฟหรี่สองข้างติดเรียบร้อยนะฮะไฟเลี้ยวซ้ายขวาติดครบนะครับผมระบบไฟสมบูรณ์นะครับไฟท้ายไฟเบรกนะครับติดหมดนะฮะ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวานี่ครบถ้วนนะครับผม ติดทุกจุดนะครับแล้วตัวนี้มีไฟ eco มาด้วยนะฮะสมมุติว่าคุณขับที่แบบว่าความคงที่นะครับผมนะความคงที่เห็นไหมไฟ eco ขึ้นนะครับก็คือคุณประหยัดน้ำมันนั่นเองขับได้แบบประหยัดน้ำมันนะ ตัวนี้รองรับ E20 91 95 โซฮอล์เติมน้ำมันได้กว้างขวางนะครับ Simple is the best ถ้าไม่มีอะไรไฟลงไฟเลี้ยวไฟสูงไฟต่ำแต่สตาร์ทจบเรียบร้อยแล้วกุญแจแชร์ได้ปั๊มได้เพิ่มได้นะครับผมง่ายๆนิดเดียวขออนุญาตดับเครื่องนะฮะ ทุกอย่างเป็นอนาล็อกหมดเพราะฉะนั้นทนทานแน่นอนนะครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องราคากันดีกว่านะฮะปกติถ้าเป็นตัวปีเก่านะครับปีเก่านี้ที่เนี้ยคือปี 17 ปี 16 อะไรปี 17 18 ประมาณนี้เลยนะ ขายกันอยู่ 2829 คุณผู้ชม ตัวนี้ปี 2022 แล้ววิ่งแค่ 5,000 โล สตาร์ทเท้าก็ยังมีอยู่ด้วย ใครที่หาเอาไว้อยู่นะ automatic นะฮะ งบประมาณเท่านี้ไม่ควรพลาดครับ ตัวนี้ผมขายแค่เพียง 31,900 บาท คุณผู้ชม 31,900 บาทนะฮะ รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลอยุธยาปทุมธานี ฟรีทั้งนั้นนนทบุรีอะไรพวกนี้ก็ฟรีนะฮะ กรุงเทพปริมณฑลคือฟรีหมดไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น อันนี้คือข้อแรก ข้อที่2นะครับผม ข้อที่ 2 คือรับประกันนะครับผมข้อที่ 2 ถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายและตรวจเช็ค 20 จุดให้ก่อน ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่พวกนี้เช็คมาให้เรียบร้อยนะฮะอันนี้คือเรื่องที่ 2 ส่วนเรื่องที่ 3 คือรับประกันตัวเครื่องยนต์ 1 เดือนไม่จำกัดระยะทางนะฮะต่างหากจากทาง Wolfper Bike เองเลยนะครับ 1 เดือนไม่จำกัดระยะทางจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกัน เครื่องยนต์มีปัญหาอะไร เอาเข้ามา service ได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับ 3 บริการนี้นะฮะเราให้ไปในราคาแค่ 31,900 30,000 ต้นนะคุณผู้ชมค่าส่งก็เท่าไหร่แล้วนะฮะ service ให้อีกนะครับ แล้วเป็นรถที่ไว้ใจได้สบายใจได้แบรนด์ชั้นนำของประเทศไทย อย่าง Yamaha GT 125 อะไหล่มีนะครับผมสามารถเบิกได้หมดนะฮะนี่มีเบรกมือมาให้ด้วย คือฟังก์ชันจริงๆ มันก็แอบเยอะอยู่นะฮะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้าเป็นมือหนึ่งเนี่ยมันจะไปโดนเปรียบเทียบกับคลิก 125 คนก็อาจจะไปออกตัวคลิก 125 กันมากกว่า แต่ถ้าเป็นมือ2เนี่ยโอ้ถ้าเป็นปี 22 เนี่ยนะคลิก 125 คุณไม่ได้นะ ราคานี้ไม่มีทางแน่นอนนะครับผมจะต้องไปเจอแบบเลข 4 แน่ๆนะฮะ <laughs> บอกก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น 5,000 โล เครื่องสดเครื่องใหม่นะครับ เป็นแบรนด์ชั้นนำด้วยนะฮะ ไม่ควรพลาดครับคุณผู้ชม 31,900 รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดใกล้เคียง ช้าอดแน่นอนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปชมคันอื่นกันต่อดีกว่านะครับ เบอร์โทรศัพท์ผม 064 6363 635 064 6363 635 จะ add ไลน์ผม @w635 นะครับผม add มาได้เลย เพิ่มเพื่อนผ่าน ID Line อย่าลืม @ 1ตัว W 1ตัว 635 หรือสแกน QR code บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับผม Facebook Fanpage ผมเข้า Facebook พิมพ์ Wolfper Bike เจอเลยนะครับ ชื่อเดียวกับชื่อ Channel นี้เลยนะ ใครอยากจะขายรถ add ไลน์มาได้เลยนะครับ ไปชมกันต่อครับ Scoopy i ปี 2021 ชื่อนี้ไม่ต้องคุยเยอะนะครับ รถบ้านมือเดียวด้วยนะฮะ คันนี้ผมจั่วไว้เลยนะครับ เมื่อวานนี้ว่าผมจะขายเป็นรถตัวโฉมเก่าเลยนะราคาโฉมเก่ากันไปเลยนะครับผม นี่ให้ดูรอบคันกันก่อนคันที่สวยดีนะฮะ มีตำหนินิดหน่อยนะครับผมตามการใช้งานมือสองเนี่ยให้ดูเลยนะครับเนี่ยขีดข่วนตามการใช้งาน แล้วก็ตรงนี้นะฮะคือโดนอีกคันนึงเนี่ยเขามาสะกิดโดนนะครับผมก็เลยเป็นถลอกถลอกนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับผมแต่ผมมองว่ามันไม่มีผลกับการขับขี่นะแล้วมันก็นิดเดียวเท่านั้นเองด้วยนะครับคุณไปดูดิสเบรกกันก่อนนะฮะนี่สภาพดิสเบรกเป็นไงฮะ ปั๊มเบรกเนี่ยของซีรีส์เนี้ยตอน Gen 4เนี่ยได้ของคิทโก้ด้วยนะไอ้โทคิโก้ด้วยนะครับขอโทษทีนะฮะลิ้นพันกันนะครับโทคิโก้นะครับผมตัวนี้ดีคือมันเบรกเนี่ยมันจะค่อยๆหยุดแบบนุ่มนวลนะผู้ดีมากเลยมันจะ feeling ต่างกับนิสซินคือมันเบรกหนึบทั้งคู่นะแต่นิสซินเนี่ยคือเบรกปุ๊บมันมาปั๊บเลยนะฮะแต่ว่าโทคิโก้เนี่ยมันเหมือนแบบว่าสเกลมันละเอียดจนจุดดิ้งแล้วแต่คนชอบ บางคนก็บอกว่ารู้สึกโทคิโก้เหมือนเบรกไม่อยู่ บางคนก็บอกนิสซินจึกกว่านะครับ บางคนก็บอกโอ้โทคิโก้นุ่มนวลกว่า อันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับ ยางเป็น tubeless ขอบ 12 แล้วนะฮะ สภาพรถโดยรวมถือว่าสวย 80-90% up ขึ้นไปนะครับ ไม่มีล้มชนหนักใดๆมาทั้งสิ้นนะฮะ เครื่องยนต์เป็น ESP นะครับ แข้งเครื่องสวยใส ยางหน้าหลังนะครับยังเหลือนะ ทะเบียนกรุงเทพด้วยนะครับ รถบ้านแท้เล่มพร้อมชุดโอนครบ คันนี้วิ่งมาเท่าไหร่มาดูกัน กดสตาร์ทเนี่ยต้องกดที่ปุ่มสตาร์ทก่อนนะ แล้วค่อยบิดเปิดปุ๊บมันถึงจะเป็นแบบนี้นะครับผมอ่ะจะไม่เหมือน PCX ที่เป็นเบ้าแบบเดียวกัน แต่กดที่ตัวกุญแจเลย ตัวนี้กดที่กุญแจจะไม่มีผลอะไรนะครับ ตัวนี้วิ่งมา 20,000 กับ 200 โลเท่านั้น ที่ร้านเราไมล์แท้ทุกคันนะครับ นี่ทริป6,000 นะฮะ เอเวอเรส52 โลลิตร generation เนี้ยประหยัดน้ำมันมากคุณผู้ชม ตัวเก่าประมาณ 40 โลลิตร ตัวนี้ใช้นี่ใช้จริงนะ 52 โลลิตร ผมว่าประหยัดน้ำมันมาก ๆ แล้วมันรองรับ E20 9195 โซฮอล์ด้วยนะครับ มีระบบ idling stop มาให้แล้วด้วยนะครับ มาดูใต้เบาะกันบ้างดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างปุ๊บนะ นี่นะฮะเล่มพร้อมชุดโอมครบ book service มีคู่มือมีนะครับผมเข้าศูนย์มานะจนถึงประมาณหมื่นกว่าโลนะครับแล้วก็ไปเข้าข้างนอกมาด้วยนะฮะเลขเครื่องเลขโครงตรงใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ 1 ใบนะครับสีแดงสวยนะครับผมมีริ้วมีรอยจากการใช้งานเนี่ยมีบ้างป่าปลายท่อพ่นกันสนิมทนความร้อนเกรดอุตสาหกรรมนะคุณผู้ชมนะแล้วก็จะมีริ้วรอยตรงนี้นิดหน่อยนะครับผมเป็นธรรมดานะพวกฟุตบาทล้มแปะอะไรเกิดขึ้นได้บ้างนะครับอ่ะเนี่ยนะฮะโดยรวมทั่วไปคันนี้ 80-90% นะครับมาดูเครื่องกันบ้างว่าเครื่องดีกันขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวจับถ้อยเสียให้ดูนะครับอ่ะจับถ้อยเสียปั๊บเขาให้เครื่องเย็นๆนะครับไม่มีการ warm เครื่องมาหลอกขายกันนะฮะนี่ปุ๊บกดทีนึงปั๊บ ปุ๊บนี่ฮะ รอไฟ engine ดับปั๊บกดสตาร์ท ทีเดียวติดนุ่มๆเลยเห็นไหมฮะนุ่มๆเลย นี่ idling stop มีให้ใช้ด้วยนะไฟสูงไฟต่ำมีให้ใช้นะไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวานี่มาดูตัวจริงกันบ้างเบรกมือมีมาด้วยนี่เบรกมือเจ๋งมากนะครับไฟสูงไฟต่ำนะครับไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวา ด้านหน้าและด้านหลังไฟซ้ายไฟขวา นี่ไฟท้ายไฟเบรกครบถ้วนควันขาวมีไหมมาดูกัน นี่โอ้โหนี่มีไฟ eco ด้วยนะนี่สมมติคุณบิดคันเร่งไปฮะ แล้วใช้ด้วยความคงที่เห็นไหมไฟ eco มันจะขึ้นเห็นไหม นะคือคุณขับได้ประหยัดน้ำมันนะครับมันก็เหมือนเป็นมินิเกมเล็กๆนะฮะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบนหน้าปัดหน้าจอมี idling stop อะไรเช็คให้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคประมาณนี้นะฮะ อ่ะฟังเสียงเครื่องกันนิดนึง นี่นะครับผมขออนุญาตดับเครื่องนะฮะ ปั๊บนะครับผมตรงนี้เนี่ยสามารถใส่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้บ้างกุญแจนิดหน่อยมี power outlet นะครับเป็น Type A นะฮะเสียบได้เลยชาร์จมือถือได้เลยนะครับผมอ่ะกันน้ำได้เล็กๆน้อยๆแต่กันจริงจังไม่ได้ฝนตกหนักก็กันไม่ได้นะครับตัวนี้กุญแจนะครับอ่ะอุ้ยเขาทำมา2ดอกด้วยนะเดี๋ยวดูซิใช้ได้ทั้ง2ดอกหรือเปล่าเรามา test กันดีกว่านะครับผมนี่ ปึ๊บ ปึ๊บนี่เฮ้ยตัวนี้ใช้ได้นะครับแล้วตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับใช้ได้ทั้ง2ดอกดีมากๆเลยอันนี้คือเขาทำมาให้เลย2ดอกนะฮะแล้วก็มีบาร์โค้ดนะครับมีไม้ไอติมมาให้กุญแจรีโมท2ดอกดอกหนึ่งเป็นพันนะคุณผู้ชมนะทำเพิ่มนะโอเคนะครับผมมาเดี๋ยวมาคุยเรื่องราคากันดีกว่าว่าจะเท่าไหร่กันนะฮะอย่างที่บอกไปนะครับจั่วหัวกันไว้ว่าขายเหมือนราคาตัวเก่าตัวเก่าถ้าเป็นตัวล้อแม็กราคาเท่าไหร่นะครับผมตอนนี้เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ3กลางๆ3ต้นๆไม่เกินนี้นะฮะสวยๆสภาพดีๆนะครับตัวนี้ผมขออนุญาตขายแค่เพียง 36,900 บาท ตัวท็อปสุดเป็น keyless กุญแจรีโมทนะครับผมเป็น keyless นะ แล้วก็ตัวท็อปล้อแม็กขอบ12 ด้วยนะครับผมนี่ในราคาแค่ 32,900 คุณผู้ชม 32,900 รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงเหนือใต้ออกตกส่งได้ทั้งนั้น อยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรก็ส่งได้นะครับ ขอแค่โทรมาคุยนะ กรุงเทพไปส่งพวกปริมณฑลฟรี อยุธยาฟรี ปทุมธานีฟรีนะครับ ถ้าอยู่โคราชชลบุรีคิดค่าส่งอยู่แค่ 500 บาทเท่านั้นเองนะครับ อยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรขอแค่โทรมาคุยกันก่อน ไม่เป็นภาระการจัดส่งแน่นอนนะครับผม โอเคนะฮะ อันนี้คือเรื่องแรกเรื่องการจัดส่ง เรื่องที่ 2 ตรวจเช็คสกรีน 20 จุด ระบบไฟ ระบบเบรก ระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่ ตัวนี้เช็คให้หมดเรียบร้อย ถ่ายน้ำมันเครื่อง ถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายให้เรียบร้อยพ่นท่อด้วยกันสนิมทนความร้อนเกรดอุตสาหกรรมให้เรียบร้อย คุณเอาไปแกะห่อพร้อมใช้งานได้เลยทันทีนะครับ และรับประกันข้อที่3นะฮะ รับประกันตัวเครื่องยนต์ 1 เดือนแบบไม่จำกัดระยะทาง จะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกัน เครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับคุณผู้ชมครับ3บริการนี้ให้ไปราคาแค่เพียง 36,900 บาทเท่านั้น โคตรจะคุ้มนะสกู๊ปใหญ่คันนี้นะฮะ ช้าไม่ได้เลยโทรมาได้ที่ 064-6363-635 064-6363-635 นะครับผมเบอร์นี้จองก่อนได้ก่อนมีคันเดียวนะครับผมราคาพิเศษแบบนี้นะฮะ ID Line ผม @w635 ครับ at sign นำหน้าแล้วตามด้วย W635 จำง่ายๆ แค่นี้เลยนะครับผมแล้วก็ Facebook Fanpage ผม Wolfper Bike ชื่อเดียวกับชื่อ Channel ครับเข้า Facebook พิมพ์ Wolfper Bike ได้เลย หรือคุณจะเอาเบอร์โทรศัพท์ผม 0646363635 เนี่ยไป search ก็เจอนะครับผมฝากติดตามกันด้วยนะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันได้นะครับผมไปดูอีกคันกันต่อดีกว่านะฮะคุณผู้ชม Honda Lead ตัวนี้นะฮะรถอายุ 1 เดือนเท่านั้นนะครับ ปีคริสตศักราชเนี่ยเขาเขียน 2023 จริงนะฮะ แต่คันนี้นะครับผมจดปี 67 มกรา67 ปลายเดือนด้วยนะครับ เท่ากับว่ารถคันนี้เนี่ยอายุประมาณ 1 เดือนเท่านั้นเองนะครับผมคุณผู้ชมมาคันนี้วิ่ง 200 โลเท่านั้นนะฮะเพิ่งไปเอามาสดๆร้อนๆเลยนะครับ คุณดูเนี่ยฮะนี่แนวขวางผมยังอยู่เลยนะครับดิสเบรกเดิม mark นี่ดู mark ชัดๆเห็นไหม mark ยังอยู่ mark ยังอยู่ mark ยังอยู่ mark เป็นใครนะฮะนี่นะฮะดิสเบรก ตัวนี้ใช้ pot ของ Nissin นะครับเบรกจึกแน่นอนนะฮะยาง IRC อันนี้คือเดิมเดิมทั้งคันเดิมทุกจุดเดิมไปถึง mark เดิมเลยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมโอ้กล้องผมเข้าไปไม่ได้นะโอเค ประมาณนี้นะครับผมก็เป็น Lead 125 ตัว 4 วาล์วนะคุณผู้ชมเป็นตัวที่นิยมกันตอนนี้เลยนะครับคือมันนิยมเพราะอะไรรู้ไหมเดี๋ยวคุณดูนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังด้วยว่าทำไมถึงขายนะอาจจะเปิดเผยได้แค่บางส่วนเท่านั้นนะครับ นี่นะฮะ เนี่ยคุณดูดิ ใส่กระเป๋าได้ทั้งใบอ่ะ นี่นะฮะอันนี้คือ200โลเพราะฉะนั้นเนี่ย5 ปี 50,000 โลรับประกันของศูนย์มีเพียบ3 ปีของ 30,000 โลก็ยังอยู่นะครับคู่มือมีโอ้โหนี่แล้วไอ้ถ่ายน้ำมันเครื่อง1ครั้งฟรี1ครั้งเนี่ย ยังอยู่เลย <laughs> นะครับผมนี่เล่มพร้อมชุดโอนครบรถบ้านมือเดียวนะฮะปี 2023 นะครับคศ67 มกราเลยนะครับอุปกรณ์ครบเลขเครื่องเลขโครงตรงทุกจุดเช็คมาให้หมดเรียบร้อยอยู่ฉะเชิงเทรานี่เองนะครับผมไม่จัดนะครับคันนี้ต้องบอกว่าป้ายแดงนะฮะต้องบอกเลยว่าป้ายแดงนะครับนี่ฮะแข้งเครื่องสวยใสแม้กระทั่งลูกยางข้างใต้เห็นไหมเห็นไหม คือแบบมันใสอ่ะ ตัวนี้มันต่างจากตัว 2 วาล์วยังไงรู้ไหมฮะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับผม นี่คือเดิมทุกจุดเลยนะ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ สภาพคันนี้ 99.9% เลยนะ เฮ้ย มีรอยหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ อันนี้คราบนะ นี่หลุดละ เนี่ยนะครับ นี่คราบนะ หลุดนะฮะ ฝุ่นนะครับผม นี่เรียบร้อยเลย คันนี้ 99% นะครับ มาบอก 99% ก็แล้วกันนะครับ ตัว 125 2 วาล์วกับ 4 วาล์วต่างกัน อันดับแรกเลยคือตัววาล์วครับ ตัว 2 วาล์วเนี่ยมันจะใช้เครื่องบล็อกเดียวกับ PCX 150 ตัวเก่านะฮะ ตัวนั้นทนนะ 2-3 แสนโลเขาพิสูจน์กันมาแล้ว แต่ตัวนี้ก็มีคนวิ่งถึงหลักแสนโลแล้วเช่นเดียวกันนะครับผม เป็น 4 วาล์ว ESP Plus นะครับ ประหยัดน้ำมันมากๆ อ่ะ ตัวนี้เรื่องเครื่อง 1 เรื่องนะฮะ fairing อะไรพวกนี้คล้ายกันหมด แต่เครื่องเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ อันดับที่2นะครับผม ตรงนี้ฮะ ตัว 2 วาล์วเนี่ยมันจะโค้งตรงนี้นะครับ ถ้าเจอเนินที่สูงมากๆนะฮะ มีสิทธิ์กระแทกแล้วแคร้งแตกได้ แต่ตัวนี้มันกลับด้านกันเลยคุณผู้ชม แล้วมีตัวกันแคร้งตรงนี้มาให้ด้วย เพราะฉะนั้นตัวนี้ทนกว่าแน่นอนครับ confirm ครับ อ่ะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งความแรงนะครับผม ตัว 4 วาล์วแรงกว่าตัว 2 วาล์วอยู่แล้วนะครับนี่อันนี้ตัวเสริมนะฮะให้ดูกันไป 4 วาล์วกับ 2 วาล์วตรงนี้ก็จะต่างกัน แต่ตรงนี้มันแปลงกันได้ไม่ยากครับผู้ชม ตัว 2 วาล์วเนี่ยเขาก็แค่ไปซื้อตัวนี้ของ 4 วาล์วมาใส่มันก็จบนะครับอ่ะหลักๆประมาณนี้แล้วก็ rack ท้ายนะครับ ตัว 2 วาล์วเขาจะเจาะรู 4 รูมาให้แล้ว แต่ 4 วาล์วเขาจะเป็นตัน มันจะมีขายกล่องหลังแบบว่าไม่ต้องเจาะก็มีแบบไม่ต้องเกาะเจาะก็มีนะ มันจะยึดจากตรงนี้ยึดจากตรงนี้นะครับ ก็ไปลองดูนะฮะ ก็สนุกสนานกันไปแต่งกันได้นะครับ วางเท้าใหญ่มากๆ ตัวนี้ทำมาแข่งกับ Grand Filano เลยนะฮะ คือมันใหญ่มากคุณผู้ชม เด็กยืนสบาย น้องหมายืนสบาย ใส่แพ็คน้ำได้ แขวนแกงได้อีกต่างหากนะครับผม ใต้เบาะเนี่ยคือชนะขาดลอย คือใต้เบาะเนี่ย จ่ายตลาดยังไงก็คือพอแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่ได้ซื้อมาขายนะ อันนี้นะฮะ USB Type A นะครับผมแหมจริงๆ ถ้าเป็น Type C ก็ดีนะฮะ แต่ก็ให้ Type A มาก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ไม่ต้องไปหาตัวปงตัวแปลงอะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะ เบรก feeling เขาจะนุ่มๆแบบนี้ครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเป็นดิสเบรกหน้าดรัมเบรกหลังนะครับ แต่ว่ามาพร้อมกับระบบ combine brake ให้มาให้ดูกันก่อน นี่ ปึ๊บ 299 โลคุณผู้ชม ของจริงนะ ของแท้เลยนะครับคุณผู้ชม อย่างที่บอกไปอย่างที่ซูมให้เห็นนะครับว่า mark เดิมเนี่ยครบทุกจุดเลยแม้กระทั่งเนี่ยหัวคันน็อตอย่างเงี้ยมันยังสวยมันยังใสอยู่เลยนะครับผมมันเกิดจากอะไรรู้ไหมจริงๆตัวเนี้ยต้องบอกว่าเขามีปัญหากันในครอบครัวนิดนึงนะครับผม ทีนี้พี่ผู้หญิงนะครับก็เลยโกรธนะครับโกรธแล้วก็ ให้บังคับให้ขายคันนี้นะครับผมนะวันนั้นก็เรียกได้ว่าเราเอาสัญญาเนี่ยไปให้เซ็นถึงที่เลยนะครับเล่าให้แค่นี้ก็แล้วกันนะครับผมรถบ้านมือเดียวนะฮะไปถึงนะครับก็มีการงอนกันนิดนึงคือจะขายวันนี้เลยอะไรประมาณนี้นะครับก็เราก็จัดการให้นะฮะมีเอกสารสัญญาซื้อขายไปให้เซ็นถึงที่เลยนะครับผมนะบอกแล้วนะฮะเราให้ราคาสูงจริงนะครับแล้วรับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นด้วย แล้วคันนี้ก็ไปรับที่ฉะเชิงเทราเลยนะครับผมรถสวยรถใสเรียกว่าป้ายแดงเหมือนมือหนึ่งเลยดีกว่านะฮะมาดูกันดีกว่าว่าเครื่องเป็นยังไงกันบ้างอ่ะเปิดกันไว้ก่อนจับถ้อยดูนะครับนี่เย็นๆเลยนะฮะมันต้องนิ่มอยู่แล้วนะครับต้องบอกเลยว่ามันต้องนิ่มอยู่แล้ว นี่ฮะนุ่มนวลเลยครับมันคือป้ายแดงอ่ะว่างั้นเถอะนะครับเดี๋ยวบิดให้ดูนะมีควันขาวไหม ควันขาวไม่มีฟังเสียงเครื่องครับ เดิมๆเลยนะฮะนิ่งกิฟต้องบอกว่านิ่งกิฟไฟหน้าเนี่ยเขาเป็น LED แล้วนะสูงต่ำก็เป็น LED มี Daytime Running Light วิ่งมาตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวานะครับผมติดครบหมดนะ นี่ฮะนี่ไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวาติดครบหมดไฟท้ายก็เป็น LED นะครับไฟเบรกสวยงามนะครับติดครบหมดนะฮะ นี่ โอเคเรียบร้อยนะครับผมนี่ครับตรงนี้เนี่ยเขาเว้นช่องเอาไว้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยไปใส่ไอตัวสวิตช์ไฟพาหมากหรือไฟ hazard นะครับของพวก PCX นะฮะใส่ได้นะคุณผู้ชมแค่ตัวนี้ออกแล้วก็ใส่ตัวนั้นแทนเข้าไปเฮ้ยมันแบบมันพอดีกันเลยนะเนี่ยมันเหมือนเป็นตัวแตรตัวนี้นะครับผมไปลองใส่กันดูนะครับไฟสูงไฟต่ำบนหน้าจอติดนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแยกส่วนกันชัดเจนนะครับผม Idling Stop ทำงานนะครับ มาดูกัน average trip ก็100กว่าโลนาฬิกา ODO หมดแล้วนะครับมีเท่านี้นะฮะขออนุญาตดับเครื่องครับผมปั๊บเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมอ่ะแล้วก็ปึ๊บล้วงกันให้ดูนิดนึงว่าเขามีอะไรให้บ้างนี่ไม้ไอติมมีมาให้นะครับแล้วก็กุญแจรีโมทมีมาให้อยู่ในนี้นะครับผมใส่เอาไว้ให้ในนี้เลยนะครับโอเคมาคุยเรื่องราคากันได้เลยตัวนี้นะครับผมต้องบอกว่าณเวลานี้ปี 2022 หรือปี 2023 เนี่ยรถปีนั้นๆเนี่ยยังขายกัน 50,000 ต้นกันเลยนะครับตัวนี้ปี 2023 ปี 24.67 ปี 24 นะฮะผมขายแค่เพียง 52,900 บาทแล้วรถวิ่งแค่200 โลประหยัดไปเยอะคุณผู้ชม 52,900 บาทใครหาอยู่ห้ามพลาดเด็ดขาดสีขาวเป็นสียอดนิยมและราคาดีที่สุดนะครับคุณผู้ชม 52,900 บาทเท่านั้นเองนะครับ เรียกว่าได้เหมือนรถป้ายแดงกันไปเลยในราคามือ2แล้วเทียบตลาดมือ2มาให้แล้วด้วยนะครับว่าเขาขายกันราคานี้จริงวิ่ง 5,000 โลวิ่ง 8,000 โลขึ้นขายกัน 51 52 กันอยู่เลยผมขายเท่ากันเลยอ่ะ 52,900 บาทแต่วิ่งแค่200 โลอ่ะสภาพใหม่อ่ะแล้วก็รถแค่เดือนเดียวประกันเหลือเกือบ5ปีคุณผู้ชมแค่ประกันก็คุ้มแล้วนะ 52,900 บาทรวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงเหนือใต้ออกตกส่งได้ทั้งนั้นอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรโทรมาคุยกันก่อนได้เลยค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอนอย่างโคราชชลบุรีผมคิดค่าส่งอยู่แค่500 บาทคุณผู้ชม500 บาทเนี่ยนะค่าน้ำมันค่าทางด่วนยังไม่ได้เลยแต่เราส่งให้คุณได้ Wolfper Bike ทำให้คุณได้เพราะฉะนั้นคุณอยู่จังหวัดอะไรขอแค่โทรคุยก่อนนะครับผมเราไปบริการถึงที่3จังหวัดชายแดนใต้เราก็ส่งได้นะครับโอเคนะครับผมอันนี้ก็บริการแรกบริการที่2เราตรวจเช็ค 20 จุดนะครับระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่เช็คมาให้เรียบร้อยคันนี้คือใหม่จริงเหมือนป้ายแดงจริงๆขนาดตุ่มยางนะคุณผู้ชม มันยังแบบเนี่ยเลนแรกยังอยู่เลยอ่ะคือใหม่มากจริงๆครับคุณผู้ชมครับไม่รู้จะพูดยังไงนะฮะและประหยัดน้ำมันมากๆด้วยนะตัวนี้รองรับ E20 91 95 และโซฮอลนะครับผมใช้ได้กว้างขวางมากมายเลยทีเดียวนะฮะอ่ะนะครับแล้วก็บริการสุดท้ายรับประกันตัวเครื่องจากทาง Wolfper Bike แยกต่างหากเลยนะอันนี้แยกต่างหากจากของ5ปี 50,000 โลของเขาเลยนะครับผมจากทาง Wolfper Bike เอง1เดือนแบบไม่จำกัดระยะทางจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวราคาเป็นมือ2แต่สภาพรถเป็นป้ายแดงนะครับน้องๆป้ายแดงแล้วกันอาจจะมีฝุ่นมีขนแมวที่เรามองไม่เห็นจากการขนย้ายก็ได้อะนะครับพูดเผื่อหรือเผื่อขาดเอาไว้แล้วกันแต่ว่าเท่าที่ดูมาสวยจริงผมยังไม่เห็นรอยเลยนะพยายามดูให้แล้วนะครับผมมีแต่รอยแบบคราบฝุ่นอะไรพวกนี้นะฮะโอเคครับผม3บริการนี้ให้ไปในราคานี้นะครับช้าอดแน่นอนโทรมาได้เลยนะครับผม 064-6363635 และใครอยากจะขายรถ add ไลน์มาที่ @w635 หรือสแกน QR Code มาได้เลยนะครับผมวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ